เป็นไงบ้างครับกับ งานประกวดพระเครื่องนะครับ ก็ถ้ามีหน่วยงานเนาะหน่วยงานกลางนะครับ จัดการสอบ อบรมนะครับ คนที่ต้องการเป็นกรรมการตรวจสอบพระเครื่องก็จะดีเหมือนพวกตัวแทนประกันเนี่ย ก็ไปสอบใบอนุญาตไงต้องมีใบอนุญาตนะครับมันถึงจะดู เป็นมาตรฐานขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าเอาใครก็ได้มานั่งนะครับ มีความรู้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ เห็นแก่ๆหน่อยแล้วก็ดูมีอายุหน่อยบอกเล่นพระมา 20-30 ปีแล้ว มันไม่ได้วัดกันตรงนั้นนะครับ เด็กสมัยนี้โอ้โห เล่นพระไม่เท่าไหร่เขาก็รู้แล้วเพราะอะไรเพราะความคิดเขา คิดต่างไง เขาคิดต่างนะครับ มันไม่ใช่เล่นแบบ สั่งสมกันมาชี้ตำหนิอย่างนั้นอย่างนี้ เล่นพระด้วยหูไงครับเชื่อเขาเขาเล่าว่ามันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่แบบนั้น นะครับ ทีนี้มาในเรื่องของการปฏิวัตินะครับ พระเหรียญ <laughs> พระเหรียญก่อน 2,500 นะครับต้องเป็นพระปั๊มเท่านั้น ท่านคิดว่าอย่างไร ท่านคิดว่าอย่างไรท่านลองไปคิดดูนะครับ เหรียญเนี่ยมีการปั๊มมาตั้งแต่สมัยไหนแล้ว 2,400 2,400 กว่าคือถ้าในโลกเราเนี่ยก่อนด้วยซ้ำก่อนเยอะแยะมากมายเลยแต่บ้านเรามันพัฒนาทีหลังเท่านั้นเอง นะครับ กองกระสาบ สร้าง 2403 นั่นคือกองกระสาบ คำถามคือเครื่องจักรมันมีก่อนการสร้างกองกระสาบหรือเปล่า มันมี เครื่องปั๊มไอน้ำเนี่ยมันมีก่อนหน้านี้แล้วนะครับ มันมีแล้ว และอย่างวัตถุพยานอย่างดีก็คือเหรียญปั๊ม พระสงฆ์ในบ้านเราก็ 2458 ผมก็เคยให้ดูแล้วเนาะพระ อะไรนะผมจำไม่ได้แล้วเหรียญของ เยอะแยะเลย ท่านลองไปไล่เลยเหรียญปั๊มในยุค 2,400 กว่าเนี่ย แล้วเขาปั๊มมาจากไหนอะ เอาพระแถวบ้านเราก็ได้นะครับ พระแถวบ้านผมครับก็ 2,400 กว่า <coughs> เหรียญปั๊มทั้งนั้นแล้วเขาปั๊มมาจากไหนนะ มีเยอะแยะเลย จู่ๆมีข้อมูลมาว่า ต้องเป็นเหรียญหล่อเท่านั้นโอ้โหเท่านั้นนะครับผมวิ่งหาเหรียญเลย เสิร์ชหาที่ไหนมีขายเหรียญหล่อไอ้พวกแบบนี้บ้างมีจริงแฮะ คุณไปไล่ดูนะแล้วมีเป็นถาดๆมีเป็นร้อยๆเหรียญนะมันคือเหรียญเก๊ ผมมาทำคลิปให้ดูแล้วนะครับมันคือเหรียญเก๊ เป็นการถอดจากเหรียญปั๊มมาไอ้เหรียญหล่อเนี่ยใช้วิธีการหล่อเหวี่ยงนะครับ ทำเหมือนงานจิวเวลรี่มันคือเหรียญเก๊นะครับ คืออันไหนที่จะแท้จะเก๊เนี่ย